ซึ่งก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้ step หนึ่งแล้วอะค่ะเป็น
คุณผู้ชมคะแฟนๆวงโลโซช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเพราะว่าเขาจะกลับมาหวนเวทีในรอบ ยี่สิบสาม ปีเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ
ขอพาลุ้นฟินอินเป็นเคป๊อปไอดอลกับรางวัลใหญ่สุดฟินที่เกาหลี ร้องเต้น makeover เป็นไอดอลลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท สแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสใต้ฝาลุ้นเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
สอง original มาเจอกัน สั่งแบมแบมบ็อกซ์ผ่านแอป เค เอฟ ซี แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท รับเลย photocard สุดพิเศษจากแบมแบม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็คหอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ เอนฟาโกร A plus Micro C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้นสิบเท่า ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
ออกมาดีๆเลย
เงินที่เคยกู้ไปอะหมดแล้วเหรอ
ใช้ไปหมดแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
ชีวิตหมุนต่อได้อีกเงินติดล้อ
แซ่บมื้อนี้ จะเผ็ดขนาดไหน แซ่บได้ไม่ต้องเบรกเซเว่นอัพเลมอนโซดาผสมน้ำเลมอนแท้ๆอร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์เซเว่นอัพเลมอนโซดาเปรี้ยวซ่าคู่มือแซ่บลองเลย
อยู่กันต่อกับ A-Pop ในเบรกสุดท้ายนะฮะ เป็นเรื่องราวคอนเสิร์ตของนี่เลยวงโลโซ ยี่สิบสาม ปีกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงวงนี้เนี่ยพูดถึงพี่เสกของเราเนี่ยเราจะร้องเพลงอะไรกันได้
ค่ะ
ผมว่าหลายคนร้องได้หลายเพลงนะฮะ
ได้ร้องได้
ก็เลยมาร้อง
เพลงบอก
จากวันนี้จะมีเรา
เราและนายเอ้ยแฟนตัวจริง
เนี่ยไม่ว่า